พี่ไปศึกษามานะคะ จากการวิจัยประเทศไทยเดี๋ยวนี้นะคนไม่รับประทานอาหารเช้าถึง ห้าสิบสามจุดห้าเปอร์เซ็นต์ เกินครึ่งเลยนะคะซึ่งเป็นอะไรที่น่าวิตกมากทีนี้ถามว่าก็มีการไปสอบถามทำข้อมูลว่าทำไมเขาจึงไม่รับประทานอาหารเช้าก็มีสาเหตุออกมาเยอะแยะมากมายแต่ที่เอามาพูดณที่นี้นะก็เป็นสาเหตุรวมๆก็คืออันที่หนึ่งนอนตื่นสายนะก็เลยเตรียมอาหารเช้าไม่ทันและประการที่สองก็คือรีบไปทำงานนะคะแล้วค่อยไปทานเที่ยงที่ทำงานแล้วก็ยุ่งยากในการเตรียมอาหารเช้านะคะบางคนก็บอกว่าไม่มีเวลานะคะแล้วก็ไม่ชินแล้วก็ไม่ชอบที่จะทานอาหารเช้านะคะแล้วก็บางคนยิ่งหนักกว่านั้นคือคิดจะลดน้ำหนักโดยการงดอาหารเช้าซึ่งเป็นการเข้าใจผิดที่เยอะมากเพราะอะไรเพราะรู้หรือไม่ว่า เราร่างกายของเรานะคะ อดอาหารมาเป็นเวลาตั้งแปดชั่วโมงตั้งแต่มื้อเย็นเมื่อวานจนกระทั่งตื่นมาตอนเช้าทุกคนว่าจริงไหมเราก็นอนประมาณ หกถึงแปด ชั่วโมงอยู่แล้วเพราะฉะนั้นในระหว่างนั้นร่างกายเราไม่ได้พักผ่อนเหมือนกับที่เราคิดว่าเรานอนหลับพักผ่อนนะคะแต่ปรากฏว่าร่างกายเราจะต้องทำการซ่อมแซม เซลล์ที่สึกหรอและในบางส่วนก็ซ่อม สร้างเซลล์ใหม่ขึ้นมาซึ่งการซ่อมแซมก็ดีการสร้างเซลล์ใหม่ก็ดีใช้สารอาหารที่อยู่ในร่างกายจนหมดสิ้นนะคะเพราะฉะนั้นตื่นเช้าขึ้นมาร่างกายของเราจึงต้องการสารอาหารนะคะเป็นอย่างมากเพื่อที่จะเอาไปซ่อมหรือเอาไปฟื้นฟูเซลล์ของเราให้สมบูรณ์เมื่อเซลล์ของเราสมบูรณ์ ระบบต่างๆทั้งสิบระบบของร่างกายเราก็จะทำงานในวันต่อไปได้อย่างปกติและมีประสิทธิภาพนะคะถ้าเป็นเด็กวัยเรียนก็จะทำให้ความจำดีสมาธิดีนะคะทำงานได้มีได้ผลดีมีประสิทธิภาพถ้าเป็นคนที่วัยทำงานไปถึงที่ทำงานปั๊บถ้าได้ทานอาหารเช้าไปก็จะกระฉับกระเฉงนะคะทำงานต่างๆก็ไม่หลงไม่ลืมและก็ทำให้การทำงานนั้นได้ผลดีอย่างยิ่งนะคะเพราะฉะนั้นถ้าไม่ทานอาหารเช้าล่ะเราลงมานึกดูบางคนที่ไม่ทานอาหารเช้าพี่ก็ไม่ทราบว่าแต่ละคนมีสาเหตุเพราะอะไรแต่เราลงมาดูนะคะว่าถ้าเราไม่ทานอาหารเช้าโดยรวมๆถ้าไม่ทานแค่วันสองวันมันไม่มีผลอะไรหรอกแต่ถ้าเราไม่ได้ทานมาเป็นอาทิตย์ไม่ได้ทานเป็นเดือนหรือจนกระทั่งเป็นปีด้วยความเคยชินที่งดอาหารเช้าแล้วไปหนักเที่ยงแล้วไปหนักมากที่สุดคือมื้อเย็นคือไปตีลังกากลับอย่างนั้นนะนะเพราะฉะนั้น นานไปนานไปเซลล์ของเราก็จะเสื่อมเพราะเขาขาดสารอาหารตั้งแต่เช้าใช่ไหมคะเมื่อเซลล์เสื่อมก็จะก่อให้เกิดโรคต่างๆที่ไม่มีเชื้อโรคเช่นโรคอะไรบ้างอันแรกเลยก็คือโรคอ้วนนะคะเพราะว่าเราไปทานมื้อดึกพอไปทานมื้อดึกสารอาหารที่เอาไปใช้มันไม่ต้องการใช้มากมันก็เหลือเก็บเป็นไขมันใช่ไหมคะหรือเป็นโรคเบาหวานเป็นโรคความดันโลหิตสูงเป็นโรคหัวใจเป็นโรคหลอดหลอดเลือดหลอดเลือดอุดตันนะคะหรือแม้แต่โรคมะเร็งซึ่งโรคเหล่านี้เกิดจากความบกพร่องของเซลล์หรือความบกพร่องหรือความเสื่อมของเซลล์นั่นเองนะคะเพราะฉะนั้นวันนี้ทุกๆวันที่ตื่นขึ้นมาพี่จะดูแลตัวเองด้วยชุดอาหารเช้าชุดนี้และดูแลทุกคนในครอบครัวด้วยชุดอาหารเช้าชุดนี้เพื่อให้ได้สารอาหารครบทั้งห้าหมู่นะคะเพราะฉะนั้นเดี๋ยววันนี้เรามาดูกันนะคะว่าชุดอาหารเช้าที่พี่พูดถึงทั้งหมดนี้เขาทำงานอย่างไรและมีประสิทธิภาพอย่างไรบ้างนะคะอันนี้นะคะเป็นแก้วเปล่าพี่ก็สมมุติว่าเป็นร่างกายของคนนั่นแหละนะคะแล้วก็ใส่น้ำลงไปเพราะในร่างกายของเราจะประกอบด้วยน้ำประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหมคะแล้วก็เซลล์ในร่างกายของเราที่พี่พูดถึงบ่อยๆเซลล์อยู่ในเนื้อเยื่อเนื้อเยื่อก็คืออยู่ในระบบเพราะฉะนั้นนี่คือเซลล์แทนด้วยข้าวสารนะคะซึ่งมีถึงหกสิบล้านล้านเซลล์ในร่างกายของเราและเพื่อให้มันสมจริงนะคะพี่ก็จะใส่นะสีแดงลงไปเพราะเซลล์เราก็จะต้องมีสีเป็นสีแดงๆใช่ไหมคะอ่าเททั้งขวดเลยนะคะอ่าจะเห็นว่าอ่าสีมันจะเริ่มแดงแล้วใช่ไหมอ่าแดงอีกนิดหนึ่งนะคะอ่าเพื่อให้สมจริงสมจังเด็กเล็กๆที่เพิ่งเกิดมายังทานนมแม่เซลล์เขาก็จะเป็นอย่างนี้เลยค่ะเราเรียกว่าเซลล์เด็กมองเห็นนะคะสีดีไหมคะเป็นสีชมพูอมเลื่อเลื่อใช่ไหมคะนะเป็นเซลล์เด็กเพราะอะไรเพราะว่าเด็กทานนมจากอกแม่ซึ่งได้กลั่นกรองทุกสิ่งทุกอย่างเหลือแต่สิ่งที่ดีมาส่งตรงมาที่ลูกนะคะแต่นับวันเมื่อเด็กโตขึ้นหรือเมื่อเราโตขึ้นก็เหมือนกันเราก็เริ่มหาอาหารทานเองไปโรงเรียนหน้าโรงเรียนก็จะขายอะไรบ้างข้าวเหนียวไก่ทอดหรือว่าหมูปิ้งไก่หมูหมูปิ้งข้าวเหนียวหรือว่าอะไรคะหรือว่าลูกชิ้นปิ้งหรือน้ำอัดลมพี่ก็ขอใส่เป็นทิงเจอนะคะอ่าทิงเจอนี้สมมุติว่าเป็นสารพิษต่างๆที่อยู่ในอาหารที่เราทานเข้าไปเพราะในไก่ก็มีสารเร่งให้โตนะคะในหมูก็มีสารเร่งเนื้อแดงหรือว่าใน ลูกชิ้นก็มีสารบอเล็ก ออกมาเซลล์ก็จะเป็นสีอย่างนี้เลยค่ะ วันเดียวสองวันอย่างที่บอกไม่เป็นไรแต่พอหลายๆวันเข้าจะเป็นแบบนี้เลยเพราะฉะนั้นเมื่อเป็นแบบนี้เราเรียกว่าเซลล์ ถูกอนุมูลอิสระหรือเรียกว่าเซลล์เสื่อม แต่ในการที่ทานปกติเนี้ยสิ่งที่เราหลีกเลี่ยงไม่ได้โดยเฉพาะคนตรังเราชอบมากเลยก็คืออะไรคะอ่าหมูย่างใช่ไหมคะหมูย่างแน่นอนที่สุดมีอะไรคะน้ำมันหรือว่ากล้วยทอดนี่น้ำมันพืชนะคะหรือว่าอะไรคะ สารพัดเลยนะ ไก่ทอดเยอะแยะมากเลยเอาอีกสักทอดหนึ่งอ่าตามใจอะไรเลยนะที่มันทอดทอดหรือว่าของที่มันมันใช้ในการผัดหรือแม้แต่เฟรนช์ฟรายหรือแม้แต่เบเกอรี่นะก็มีพวกไขมันทรานเพราะฉะนั้นลองมาดูถ้า มีไขมันทรานเยอะๆจะเป็นยังไง นี่พี่สมมุติว่ากระดาษแผ่นนี้เป็นหลอดเลือดของเรานะคะเพราะฉะนั้นน้ำมันก็จะไปติดตังที่หลอดเลือดแบบนี้มองเห็นชัดเลยใช่ไหมคะเป็นปื้นเลยนะคะพี่ก็จะวางอยู่ตรงนี้ นะคะเพราะฉะนั้น เราจะเห็นว่าตอนนี้ร่างกายเราแย่มาก นะคะเมื่อร่างกายแย่อย่างนี้วันนี้นะคะพี่บอกแล้วว่าพี่ดูแลสุขภาพตัวเองด้วยชุดอาหารเช้าชุดนี้เพราะฉะนั้นตัวแรกเลยนะคะที่จะบอกก็คือตัวนี้เป็นโปรตีนอย่างดีเป็นโปรตีนที่ ทำจากถั่วพีข้าวสาลีแล้วก็ถั่วเหลืองนะคะเพราะฉะนั้นแน่นอนที่สุดเลยนะคะว่าในนี้จะมีกรดอะมิโนอยู่เก้าตัวและพอเราทานเข้าไปเนี่ยจะทำให้ร่างกายเราเนี่ยสร้างเพิ่มอีกให้ครบยี่สิบสามตัวที่ร่างกายจำเป็นต้องใช้ในหนึ่งวันหลักๆโปรตีนก็คือมีหน้าที่ซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอนะคะแล้วก็สร้างเซลล์ใหม่ให้กับเซลล์ที่มันตายไปนะคะจะเห็นว่าทันทีที่พี่ใส่แล้วเห็นไหมคะน้ำที่สีดำก็เริ่มเป็นสีอะไรคะเริ่มเป็นสีกลับมาเป็นสีแดงนะคะทีนี้เรามาดูว่า เซลล์ของเราจะเป็นยังไงนี่แค่ทานครั้งแรกนะคะแต่จริงๆการทานไม่ใช่ทานครั้งแรกแล้วก็หยุดไปหนึ่งเดือนแล้วค่อยมาทานนะคะโปรตีนเป็นอาหารห้าหมู่หมู่แรกที่เราจะต้องทานเพราะฉะนั้นจะเห็นว่าเริ่มดีขึ้นไหมเซลล์เริ่มดีขึ้นนะคะเป็นการล้างเป็นการซ่อมเซลล์นะคะเป็นการซ่อมเซลล์แต่ทีนี้ร่างกายของเราเนี่ยยังต้องการวิตามินและเกลือแร่ที่จะเอาไปช่วยในการเพิ่มสารอาหารให้กับเซลล์นะคะตัวนี้คือ Double X Double X เนี่ยจะมีอยู่สามช่องนะคะสามช่องในที่นี้ก็คือมีอะไรบ้างตัวนี้ก็คือวิตามินรวมตัวนี้ก็คือเกลือแร่รวมและตัวนี้ก็คือสารสกัดโฟโตนิวเทรียนซึ่งทำจากพืชผักทั้งหมดสี่สิบสามชนิดเพราะฉะนั้นเป็นพืชล้วนๆนะคะเป็นพืชและก็ผลไม้ล้วนๆซึ่งหลักๆก็คือช่วย สร้างภูมิคุ้มกันนะคะและก็ขับสารพิษที่ติดอยู่ที่ตับหรือเราเรียกว่า Daily Detox เลยนั่นเองนะคะวันนี้พี่ก็ได้บทมาเรียบร้อยแล้วนะคะก็ใส่ลงไปวันหนึ่งนะคะเราก็ทานเช้าหนึ่งชุดเย็นหนึ่งชุดหนึ่งชุดก็คือหนึ่งเม็ดหนึ่งเม็ดหนึ่งเม็ดรู้ไหมว่าคุณจะเอาเงิน หนึ่งวันเนี้ยคุณจ่ายประมาณหกสิบบาทเนี่ยนะไปซื้ออาหารที่อยู่ในท้องตลาดแล้วให้ได้วิตามินรวมเกลือแร่รวมแล้วก็สารสกัดโฟโตนิวเทรียนให้ครบอย่างนี้มันจะไม่ได้เลยนะคะอ้าวทีนี้ทานแล้วลองมาดูนะคะ ลองมาดูว่าพอทานเสร็จแล้วเป็นยังไง อ่า อดใจดูนิดหนึ่งนะคะอันนี้เราเรียกว่าเป็นการล้างพิษแล้วแหละนะคะ จะเห็นว่าเซลล์ของเราก็จะสะอาดขึ้นนะคะจะสะอาดดีขึ้นมากเลยนะคะแต่ทีนี้ มันก็ยังมีอะไรอีกค่ะที่พี่ใส่เมื่อกี้เข้าไปก็คือมีน้ำมันนะน้ำมันเนี้ยจริงๆร่างกายเราต้องการนะน้ำมันต้องการไขมันไม่ใช่ต้องการน้ำมันร่างกายเราต้องการไขมันแต่ต้องการไขมันดีหรือเราเรียกว่าโอเมก้าสามที่อยู่ในขวดนี้นะคะหน้าที่หลักของโอเมก้าสามก็คือช่วย ในการที่จะ ต้าน การอักเสบทั่วร่างกายและช่วยให้หลอดเลือดที่อยู่ในร่างกายเราทั้งหมดเลือดไหลเวียนได้ดีเลือดที่เคยหนืดเคยเกือบตันก็จะใสกลับมาแต่หมายถึงว่าต้องใช้เวลานะคะอยู่ใน softgel แบบนี้นะคะซึ่ง softgel เนี้ยก็จะมีวิตามินอ ีอยู่ด้วยพี่ก็จะตัดนะคะแล้วก็ใส่ลงไป อ่า อืม ลองดูนะคะพอตัดแล้วใส่ลงไปนี้จะเป็นอย่างไร อ่าใส่ลงไปแล้วนะคะเมื่อกี้ไขมันที่เป็นปื้นเป็นไงคะน่ากลัวใช่ไหมนะทุกคนก็ไม่อยากให้หลอดเลือดของเราเป็นอย่างนั้นโดยเฉพาะคนตรังนะคะคนตรังนี้จะเป็นโรคหลอดเลือดและหัวใจมากกว่าโรคมะเร็งซะอีกนะคะ นะอ่าทีนี้เราก็ลองเอาหลอดเลือดอีกอันหนึ่งนะคะกระดาษเนี่ยนะแล้วลองมาดูอ่า เราลองมาดูนะคะถ้าเทียบกับเมื่อกี้เดี๋ยวขอยกให้ดูนิดหนึ่งเป็นไงคะต่างกันไหมจะเห็นว่าอันนี้มันเป็นปื้นใหญ่ๆแต่อันนี้มันก็จะยังมีมันไม่ใช่ไม่มีนะคะแต่มันจะแตกตัวเป็นอนูเล็กๆแล้วก็ถ่ายออกมาทางอุจจาระนะคะเพราะฉะนั้นที่พี่พูดมาเนี่ยสามอย่างแล้วแต่ทีนี้อาหารหลักนะคะที่เราควรทานเนี่ยมีอีกสองอย่างก็คืออะไรคะก็คือคาร์โบไฮเดรตนะคะก็เป็นอาหารหลักห้าหมู่และก็ใยอาหารซึ่งจะอยู่ในกล่องนี้กล่องนี้เราเรียกว่า Body Key ขึ้นเลยนะคะว่าผลิตภัณฑ์ทดแทนมื้ออาหาร เพราะฉะนั้นแสดงว่าแทแทนมื้ออาหารหนึ่งมื้อได้เลยนะคะในนี้ก็จะมี สิบสี่ ซองนะคะพี่ก็ชอบรสกาแฟนะคะมันมีทั้งหมด สี่รสนะคะ มีรสกาแฟรสวานิลารสโกโก้ และก็น้องใหม่ก็คือรสซุปข้าวโพดนะคะ อันนี้ ทั้งหมดทั้งสิ้นทุกรสจะมี แคลอรี่ประมาณนะคะหนึ่งร้อยสามสิบแคลเท่านั้นเอง แต่ให้สารอาหารครบทั้งห้าหมู่ที่เราเรียนมาตั้งแต่เล็กๆเลยนะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้ถ้าเป็นเช่นนี้แล้วเรามาดูบั้นปลายเซลล์ของเราจะเป็นอย่างไร นะคะ ดูนะคะ เห็นไหมคะว่าถ้าเรามาเทียบกับเซลล์ตรงนี้จะคล้ายคลึงกันมากนะคะ จะคล้ายคลึงกันมากนะเพราะฉะนั้นถ้าเราทานชุดนี้เนี่ยเราจะได้ครบหมดทั้งห้าหมู่ ที่เซลล์ต้องการนะคะที่เซลล์ต้องการ พอเซลล์ฟื้นฟูอย่าลืมนะคะ ระบบต่างๆก็จะดีขึ้นหมด เราก็จะอยู่มีอายุยืนยาวผ่องใสแจ่มใสทำงานได้ตามปกติ ชุดนี้ทั้งหมดที่พี่พูดมาเนี่ยราคาก็จะอยู่ที่ประมาณ ห้าพัน ถึง หกพัน บาท ก็ขึ้นอยู่กับโปรตีนที่คุณเลือกนะคะวันนี้ก็เป็นวิสัยทัศน์ของเรานั่นเองนะคะลองคิดดูนะคะว่าถ้าคุณจะทานอาหารเนี้ยเดือนเดือนละ ห้าพัน หรือว่าคุณจะเก็บเงิน ห้าพัน นั้นเอาไว้เก็บไว้ไปเรื่อยๆ และพอตอนบั้นปลายของชีวิตมันเกิดเป็นโรคต่างๆที่พี่พูดถึงเมื่อกี้ ไม่ว่าจะเบาหวานหัวใจความมันไขมันความดันทั้งหมดเลย แล้วคุณก็ไปรักษากับหมอ ที่สำคัญไม่ใช่จ่ายแต่เงินนะคะ คุณเสียเวลาคุณเจ็บตัว และก็คนที่อยู่ในรอบตัวตัวคุณที่บ้าน ก็จะมีอาการคล้ายๆกันคือเครียด เราเรียกว่าเครียดออกซิเดชันขึ้นมาทันทีเลย และก็จะเวียนอยู่อย่างนี้แหละ เพราะฉะนั้นวันนี้ดีกว่าไหม ถ้าเราจะมาดูแลสุขภาพของเราด้วยชุดอาหารเช้า ก็ฝากไว้ด้วยนะคะ พี่ก็ขอแชร์เพียงแค่นี้นะคะ ขอบคุณมากค่ะ
ค่ะก็ขอเสียงปรบมือ